สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง แต้มบุญของคุณเริ่มทำงาน คนกากบาทกลางฝ่ามือ เตรียมตัวรวยเป็นเศรษฐีค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะให้คุณเตรียมตัวทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณคือคนวาสนาสูง ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะดวงการเงินและโชคลาภเป็นคำทำนายที่แม่นที่สุด ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นดวงมหาโภคทรัพย์ เป็นดวงมหาเศรษฐีจะเปิด แต้มบุญของคุณจะเริ่มทำงาน เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยหนุนนำทรัพย์สินเงินทอง จะทำให้ไหลมาเทมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เงินจะไหลเข้าจนนับไม่ทันค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนใดได้มาเห็น ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ แน่นอนค่ะ เป็นเพราะบุญวาสนา ชักนำพามาให้คุณได้พบกับคำทำนายนี้สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ นับแต่นี้ไป ดวงชะตาของคุณจะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นปรารถนาสิ่งใด จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ เพราะบุญบารมีของคุณได้เริ่มทำงานแล้ว สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคและปัญหาก็จะทุเลาเบาลง โดยเฉพาะช่วงต้นปียาวไปจนถึงท้ายปี ดวงชะตาของคุณนั้นจะเปลี่ยนย้ายฐานดวงจากฐานดวงปกติ กลายเป็นฐานดวงมหาเศรษฐีค่ะ คำทำนายดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงชะตาของคุณนั้นจะมาถึงจุดที่พลิกผัน เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ดวงชะตาของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ในช่วงต้นปีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบสิบปีที่ผ่านมา เพราะท่านเหนื่อยมามากพอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคน หรือปัญหาต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามา และนับจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน มีเงินเหลือกินเหลือใช้ อย่างไม่ขาดมือค่ะ และช่วงนี้เป็นช่วงที่บุญเก่าของคุณกำลังหนุนนำ บวกกับการที่ดวงมหาโภคทรัพย์เปิด จึงทำให้คุณได้โชคลาภเข้ามา หากว่าคนไหนก็ตามที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ และตอนนี้ชีวิตของใครกำลังลำบากอยู่ ยังไปไม่ถึงไหน ทำอะไรก็ยังไม่สำเร็จสักอย่าง ยังไม่เคยพบกับคำว่าโชคดี หรือโชคลาภเลยก็ตาม อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ เพราะว่านับจากนี้คุณได้ฟังคำทำนายนี้แล้ว ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เพราะดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ได้ถูกเปิดแล้วค่ะ บุญบารมีของคุณกำลังเริ่มจะทำงาน จากนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็จะสำเร็จราบรื่น ทำน้อยแต่ได้ผลลัพธ์มาก ไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะรู้สึกว่าง่ายไปหมด เพราะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ คอยช่วยอุ้มชูอุปถัมภ์นั่นเองค่ะ อาจารย์หมอช้างเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยปัจจุบันนี้ก็ว่าได้ ซึ่งอาจารย์หมอช้างก็ได้ให้คำทำนายเกี่ยวกับดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คนโบราณเชื่อว่าเป็นคนที่มีบุญเก่า เป็นเหล่าเทพเทวดาลงมาเกิด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น จะคอยปกปักรักษา คอยบันดาลโชคลาภ และคอยชี้แนวทางให้แก่ชีวิต คอยบันดาลโชคลาภเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่ดูเหมือนว่า เป็นคนที่โชคดีอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่โชคดีกว่าคนอื่น ถือว่าเป็นคนที่โชคดีกว่าคนทั่วไปเลยก็ว่าได้ค่ะ คนที่กากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีความพิเศษอยู่ในตัว เพราะในบางครั้งก็เป็นคนที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำมากๆ มีการคาดการณ์ได้ราวกับตาเห็น เป็นคนที่มีเซนส์แรง สามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับที่คนทั่วไปมองไม่เห็นได้ แถมยังเป็นคนที่มีดวงแข็งอีกต่างหาก ใครที่คิดจะปองร้ายก็ตาม สุดท้ายก็จะแพ้ภัยตัวเองในที่สุดค่ะ เพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีเหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น คุ้มครองรักษาอยู่ ทำให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งปวง ถึงแม้ว่าในเวลาเริ่มแรกของชีวิต อาจจะตกระกำลำบาก เกิดอยู่ในครอบครัวที่ยากจนก็ตาม แต่คนเหล่านี้เป็นคนที่มีความฝัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าสิ่งจะต้องประสบความสำเร็จ จะต้องร่ำรวยให้ได้ ทำให้ชีวิตก้าวสู่วัยกลางคน ชะตาชีวิตจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยลำบากตากตรำก็จะกลายเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ หากว่าคนไหนก็ตามที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแต่ก่อนนี้ชีวิตยังลุ่มลุ่มดอนดอนยังไม่ไปถึงไหนทำอะไรก็ยังไม่สำเร็จสักอย่างยังไม่พบกับคำว่าโชคดีหรือโชคลาภเลยก็ตามแต่นับจากนี้คุณได้รับฟังคำทำนายนี้แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเพราะดวงมหาโภคทรัพย์ดวงมหาเฮงดวงมหาลาภได้เปิดแล้ว ใครก็ตามที่ได้ฟังคำทำนายนี้ถ้าอยากให้คำทำนายส่งผลเป็นโอกาสดีจงตั้งจิตตั้งใจ อธิษฐานและพิมพ์คำว่าสาธุแล้วเขียนสิ่งที่ต้องการลงในคอมเมนต์ค่ะแล้วท่านจะสมหวังดังใจปรารถนาได้อย่างแน่นอนและใครก็ตามที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงขอให้ท่านแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้พวกเขาได้ฟังก็จะเป็นกุศลบุญบารมีอันสูงสุดสำหรับตัวท่านเองค่ะหากท่านได้ร่วมแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญก็ขอให้คุณมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นไม่ขาดสายด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุค่ะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่านหากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ